แซ่บดี หาจะน้ำกับบ่ทัน กระโดดคือฝานเอาเด็กบักฮุงนี่มา ตัวหมักย่างง่ายนะ ฉันครับ ฉันมาขอซื้อเหล็ก ขายเหล็กมาแล้วขายมันมาเท่านี้ ขายเก่งค่ะ อุ้ยแม่จำมาแล้ว อ่านค่ะ ท้องหลักไส้มันมันไง ขายเก่งค่ะขายเหล็ก ขายมาแล้ว บ้านนี้ มีคนที่วันนั้นใจประมาณสิบกว่าคนแหละสิบสองสิบสองคน จับนายกสิบสองคน คนละใบสองใบคนละสามใบคนละสี่ใบ จ่ายมาได้บ่จ่ายยังผู้ขายได้อีหรือเด้ ขายต่อไม่รอแล้วเด้ อืม อืม เลย อืม เอาแต่มือ อืม อ่านตลอด อ่านหมดอืม อืม บอกกี่ขั้นอ่านอ่านเลยเนาะ อืม เลิศ ตำหูนี่แซ่บ ตำเอง มันไม่ใส่ตำให้ตำเอง อืม แซ่บ ท้องรักสั้น มันมันมันยกลอง อืม อืมกั้ง กั้งกั้งอืม อืม กั้งยังไงยังหลวง อืม ปะปะ อันนี้เป็นไข่ยางมะตูม อืม ปากบ่ออกเลย เต็มปากเต็มคำ อืม อร่อยเลยพี่น้องเอ้ย ในมันเผ็ด บ่กิน กินแต่นี่มันมา สลัดเอาตัวมา อืม อืม มาขังกันเลยเดี๋ยวละ ได้เวลาเพล อืมนอน ตอนบักหุ่งนะ กระโดดคือฝานเอา ตอนใหญ่ตอนโต อืม กินคำเข่าใจสลาย พริกพริกเผ็ดครับ อืม เลิศ ทำไมแต่กินข้าวไหม เขากินแน่นะ กินรส กินของเจ้าของหรอก ไม่ได้ไปกินของคนอื่น อืมมาขอวางก่อน กั้งมันไหลครับ ขอวางก่อนนะเธอ โอ้กั้ง โอ้แขวกับสีกันไหมแขว แสบไหม นี่หนังเห็นปะ หนังตาหนังตา บนหนังมันหรอก อืม อืม โอ้โหพอเถอะอืม ไปซื้อมากินด้วยปลาส้ม มันแซ่บเบิ่งเนื้อมัน เป็นเส้นเป็นเส้นอยู่ อย่าเอาสมค่ะแล้วเอาพอนี่พอดีพองามเนี่ย ที่จะพูดนี่กิน บ่สมเลย ว่าผสมกับสมน้อเดียว เดี๋ยวจะพูดว่ามักสมคัก สมสามีอ้อมล้อมเหมาะถ้าสมคักบ่แซ่บสมผดบ่แซ่บ สมพอดีพองามเลย อืม อ๋อ มือมันจัน มันจันมันมือหมดขึ้นเนาะ คนอื่นลงไปในแดนหาหมอประทัน อืม อืม อืมไข่ไข่ ไข่ อืม กินข้าวกับตำหุ่ง กับปลาส้ม กับไข่ต้ม แซ่บ อาหารสวรรค์นั่นเขา นี่แหละคืออาหารสวรรค์ พี่แฟนคลับบอกว่าโอ้ยยายเอ้ย หนูทำไมทุกข์แท้ หนูไม่มีอะไรกินเลยวันๆหนูกินข้าวแต่กับส้มตำปลาร้าโอ้ยมันดีเราจะบุญหัวเราจะได้กินส้มตำปลาร้าเออจ้ะ มันบุญหัวแล้วจะใส่ไปจม เนี่ย พอกินส้มตำปลาร้าผมคือประจมขอใช่ไหมโอ้ยมีแห้งของยาวอยู่พี่น้องเอ้ย อาหารฝรั่งฝรั่ง ไปไกลเด้ ไปกินข้างนอกกินอาหารฝรั่งกลับมาบ้านตำหุงกินคือเก่า มือประพนตำหุงข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ยาสะจม ไปกินข้าวเหนียวกับตำหุงเนาะโอ้มันเลิศบ้างอลังการ บุญหัวแล้ว อีจ้ะ ถ้าบ่มีตำหุงกับส้มตำที่ส้มเนี่ยบัดอยากกินตำหุงเลย บอก นี่ว่าคนตำหุงข้าวเหนียวส้มตำ อีนี่ อาหารสวรรค์ คนเรียกอาหารสวรรค์ที่เรามีแห้งทองยาวอยู่อีนี่ ตำตำไทยยังกูมากินเด้ ตำไปเลย ใครกินตำไทยเนี่ย มันบ่แล้วค่ะ คิดว่าตำปลาแหลกลองลองอีนี่พี่น้อง บอกให้ไปกินข้าวข้างนอกกับผัวกับลูกกินอาหารฝรั่งกลับมาบ้านมาตำหุงกินเซย อันผัวถามว่าข้าวเจ้าบ่อิ่มสิอิ่มอยู่หังอยากกินตำหุงสั่นอีนี่เด้มันหนีว่าคนตำหุง ไปสู่อยู่บ้านเฮาแพงแล้ว ตำหุงอ่ะ เดี๋ยวนี้ โคกหนึ่ง สามสิบสี่สิบบาทห้าสิบบาทก็แพงเลยเนาะ เห็นปะ อาหารสวรรค์ ซื้ออยู่เมืองนอก หน่วยนี่ก็ ตกเป็นหน่วยละพัน หน่วยละพันบาท อืม อย่างแต่หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ คำหน่วยน้อยๆเอาปะ ห้าร้อยกว่าบาทหกร้อย ก็หน่วยใหญ่ๆง่ายซ้ำนี่ พันกว่าบาท แต่หวานก็คุ้ม เขาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเขาได้กินตำหุ่ง มีปลาแดกมีตำหุ่งอืม มันคุ้ม แพงไปไหนก็ซื้อกินพี่น้องเอ้ย ไม่ฮิไม่ฮิ เออสมันแต่ นี่แหละ รู้ใส่กันนี้ว่าผลปลาแดกปลาจอม ว่ามาแล้วอยากกินปลาจอมเนาะ ผสม มันเลย อืม สมันจัดเลย เนื้อมัน